หิริ ศัพท์นี้แปลว่าความรู้จักอาย หรือความละอายแก่ใจ เป็นคุณธรรมคู่กันกับโอตตัปปะ ที่แปลว่าความรู้จักเกรงกลัว ธรรมทั้งสองประการนี้เป็นรากฐานของศีล สนับสนุนบุคคลให้ตั้งอยู่ในศีลได้มั่นคง ฉะนั้น จึงจัดเป็นอริยทรัพย์ของโลก ซึ่งเราจะได้ทำการศึกษากันต่อไป ความละอายนั้น เป็นความรู้สึกทางดวงจิตของมนุษย์เราอย่างหนึ่ง ซึ่งมีแก่ฝูงชนผู้ผ่านความเป็นอนาริยะมาแล้ว กล่าวโดยตรงก็คือ หิริย่อมมีแก่อาริยชน เพราะว่าถ้ามนุษย์เราปราศจากหิริและโอตตัปปะทั้งสองประการนี้แล้ว จะเป็นคนดี คนมีความเจริญย่อมมิได้ โดยที่จะมีสภาพเป็นเช่นเดียวกับสัตว์เดรัจฉาน กล่าวคือ สัตว์เดรัจฉานทุกจำพวก ไม่มีความรู้สึกละอายในการกระทำต่างๆ เพราะไม่เคยรู้จักคำว่าละอายนั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นเมื่อมันมีความรู้สึกต้องการอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็ทำอย่างใจของมันในเวลานั้น ซึ่งเราได้รู้เห็นกันอยู่เป็นปกติแล้ว หากจะมีมนุษย์คนใดวิตถารทำอย่างใจนึก ก็คงจะอยู่ในสังคมไม่ได้ ด้วยจะถูกเก็บไปไว้ในที่คุมขัง หรือถูกจับไปปล่อยเข้าป่าดงพงหญ้าไปอีก ซึ่งยังไม่มีมนุษย์คนใดปรารถนารับทุกข์เช่นนั้น นอกจากคนบ้าและคนปราศจากหิริโอตตัปปะ ด้วยอำนาจกิเลสสิงใจชั่วขณะเท่านั้น ความละอายของคนเรานั้นย่อมมีได้ด้วยปรารภเหตุสองประการ คือ ปรารภถึงความดีงามของตัวเองเป็นเหตุ เช่นเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ชาติตระกูล วิทยาฐานะ และตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นต้นอย่างหนึ่ง เรียกว่าเหตุภายใน อีกอย่างหนึ่ง ปรารภถึงความรู้สึกของผู้อื่นเป็นเหตุ เช่นบุคคล ชุมชน ญาติมิตร ผู้ใหญ่น้อย ทั้งใกล้ชิดและห่างไกล ตลอดจนผีสางเทวดา ดั่งคำว่า ถึงจะไม่มีมนุษย์รู้เห็น ก็ควรจะนึกอายผีสางเทวดาบ้าง แต่ความจริงของมนุษย์ เมื่อเขาไม่อายแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาจะพะวงอายใครที่ไม่เห็นตัวตนอีกเล่า การเพ่งความรู้สึกของผู้อื่นแล้วเกิดความละอายเช่นนี้จัดเป็นเหตุภายนอก ตามปกติ เรารู้กันอยู่แล้วว่า มนุษย์สามัญมีความรู้สึกต่ำๆที่เรียกกันว่ากิเลสนานาชนิด โดยย่อก็คือความรัก ความชัง ความหลง และความลำเอียง คอยสิงใจและกระตุ้นเตือนเร้าให้เราทำอะไรตามใจตนเองอย่างง่ายๆเสมอ แต่การที่มนุษย์เราส่วนมากมีความอดกลั้น และยับยั้งชั่งใจตนเองไว้ได้ ไม่ปล่อยตัวเองให้เป็นทาสของกิเลสนั้น ก็เนื่องแต่มีความรู้สึกอายต่อบาปกรรมความชั่วที่ถูกกิเลสยั่วยวนให้กระทำ โดยที่นึกอายตัวเองโดยลำพังบ้าง หรือนึกอายผู้อื่นที่เขารู้เห็น หรืออาจรู้เห็นอาการกระทำอันไม่สมควรของตนบ้าง หรือมีความรู้สึกละอายทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นสมทบกันบ้าง ซึ่งเป็นลักษณะของหิริแต่ละอย่าง เมื่อมีความอายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้ระงับหรือกำจัดความรู้สึกฝ่ายต่ำให้สงบหรือดับสูญลงได้ เป็นอันไม่ต้องแสดงกิริยาการละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง ถ้าไม่มีหิริ ศีลก็ไร้อิทธิพลทันที ฉะนั้นหิริจึงเป็นรากฐานของศีล และเป็นโลกบาล คือคุณธรรมเป็นเครื่องปกครอง และคุ้มครองโลกให้พ้นจากภาวะมิคสัญญี สมดังพระมหาสมณภาษิตว่า หิโรตตัปปิยัญเยวะ โลกังปาเลติสาธุกัง หิริและโอตตัปปะ ย่อมรักษาโลกไว้เป็นอันดี ความรู้สึกของบุคคลผู้มีหิริ เราอาจเปรียบได้ด้วยบุคคลผู้แต่งตัว ด้วยเครื่องสำอางสวยงาม เห็นฝนตั้งเค้ามา หรือมีกระแสน้ำสาดที่ไหนไม่ได้ มักจะรู้สึกระอิดระอาพิกล และแล้วก็หลีกเลี่ยงทันที เพราะกลัวจะเปียก ฉันใด ผู้มีหิริก็มีความรู้สึกระอิดระอา เกลียดอายต่อบาปกรรม และหวาดกลัวต่อทุจริต ฉันนั้น บุคคลผู้นึกว่า ถ้าตนจะกระทำความชั่วลงไปก็ไม่เหมาะ เพราะมีผู้รู้ผู้เห็น หรืออาจมีคนรู้เห็นการกระทำของตนจึงงดเว้นเสีย ด้วยรู้สึกละอายขึ้นมาเช่นนี้ ท่านยอมรับว่ามีหิริ แต่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ที่สำนวนเก่าว่ายังไม่เป็นหิริแท้ แต่ก็ยอมรับรองคุณภาพของบุคคลเช่นนั้นว่ายังดีกว่าคนดื้อรั้น โลกยังยอมอนุญาตให้เข้าสู่อริยสมาคมได้ ซึ่งบางทีจะมีภาวะใกล้เคียงกับพุทธภาษิตข้อว่า โยบาโลมัญญติพานิยัง ปันดิโตวาปิเตนะโซ คนโง่ถ้ารู้สึกตัวว่าโง่ ก็พอจะเป็นผู้ฉลาดได้เพราะข้อนั้น ภายในเครื่องแต่งตัวที่เรียบร้อยและสวยงามนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ใครที่แสวงหาที่ลับ ใครแม้เมื่อได้ที่ลับก็ไม่ยอมกระทำชั่ว ฉะนั้น เพียงเครื่องประดับเท่านั้นจะงดงามไปกว่าดวงใจอันหมดจด เพราะมีหิริควบคุมไม่ได้ จริงอยู่ ปกติชนที่จะบังเกิดความละอายแก่ใจหาได้ไม่สู้ง่ายนัก เพราะส่วนมากมักจะปรารภเหตุภายนอกมากกว่าเหตุภายใน ดังที่มีพุทธภาษิตว่า หิรินิเสโทปุริโส โกจิโลกัสมิงวิชติ ผู้งดเว้นด้วยความละอายใจมีน้อยคนในโลก ถึงกระนั้น มนุษย์เราก็ยังจำเริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ทีละขั้นทีละขั้นโดยลำดับ เพราะความที่นึกถึงคนนั้นบ้าง คนนี้บ้าง พอเป็นทางจูงใจให้อุตสาหะตั้งอยู่ในความดีตามสมควร คนที่ไม่นึกถึงคนอื่นเสียบ้าง อย่างที่ว่า ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือไม่เอาใจเราไปใส่ใจเขา และคนที่ไม่รู้จักอับอายผู้อื่น คนชนิดเหล่านี้ไม่สมควรจะมีหรืออยู่ในสังคมมนุษย์ จึงมีพระพุทโธวาทสอนว่า นะสิยาโลกวัฒโน จงอย่าทำตนเป็นคนรกโลก บางคนปราศจากความละอายประพฤติตัวเหมือนเด็ก บางคนมีความรู้ครึ่งๆกลางๆ หรือมีความประพฤติไม่สมตัว แต่ใฝ่สูงจะเป็นนักปราชญ์ บางคนพูดอย่างหนึ่ง ทำก็อย่างหนึ่ง และใจก็คิดไปเสียอีกอย่างหนึ่ง แต่ปั้นปึ่งถือตัวว่าเป็นนักปราชญ์ ในโลกสันนิวาตนี้มีแปลกๆ และความเป็นปราชญ์คงจะหาได้ไม่ง่าย เท่ากล้วยน้ำว้าในตลาด สมด้วยบันทึกชีวิตของไลออน พอตเวงเกอร์ นักประพันธ์เลื่องชื่อชาวเยอรมัน ที่ท่องเที่ยวสมาคมในหมู่มนุษย์นับด้วยแสนๆคน และบันทึกลักษณะคนที่พบเห็นไว้แทบทุกชนิด ท่านกล่าวว่า ได้พบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีความเป็นปราชญ์อยู่ครึ่งคน มนุษย์ที่หาหิริภายในใจยาก มักจะมีความลับลมคมใน ซึ่งไว้ใจได้ยากยิ่ง สมด้วยคำของพระโบราณาจารย์ และคำของบุตรนายช้างต้นกล่าวไว้ว่า ธรรมดาสัตว์เดรัจฉานนี้มีอัธยาศัยตรง ไม่คด ส่วนมนุษย์ทั้งหลายใจคิดไปอย่างอื่น ปากพูดไปอย่างอื่น เหตุนั้นแล นายเปสหัตถาโรหบุตร จึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ร่างคือมนุษย์นี้รกชัด ร่างคือบรรดาสัตว์เลี้ยงง่าย ฉะนั้นทางที่ดีที่สุด อันเราจะสำแดงความเคารพต่อประชาคมมนุษย์หรือตัวเราเอง ก็คือ ตรวจดูความรู้สึกของตนว่า เวลานี้ใจของเราสะอาดหรือไม่ ทรัพย์อย่างสูงคือหิริของเรามีหรือไม่ รวมความว่า หิริคือความละอายนั้นเป็นอริยทรัพย์อย่างดีที่สุดของโลกข้อหนึ่ง ซึ่งมนุษย์จะต้องรู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบของตนเองต่อชุมชน เมื่อคนส่วนมากซึ่งรวมเป็นชุมชน มีความละอายต่อบาป ความเห็นแก่ประโยชน์ของตนโดยขนความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น ก็ย่อมจะหมดสิ้นไป ประชาชนก็จะเคารพต่อระเบียบบริหาร และระบอบการปกครองของประเทศ อันเป็นผลให้รัฐเบาใจคลายกังวล และมีโอกาสสร้างสมความเจริญให้แก่ประเทศชาติโดยสะดวกสบาย ถ้าหากประชาชนส่วนมากไม่มีลักษณะดังว่านั้น ก็ไม่ต้องสงสัยว่าความเสื่อมโทรมนานาประการจะบังเกิดแก่รัฐสักเพียงใด ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ธรรมะเป็นตัวอริยทรัพย์ปกครองน้ำใจมนุษย์ได้ดีกว่า และเหมาะสมกว่าการบังคับด้วยอำนาจอาชญาแต่อย่างเดียว ข้อนี้หมายความว่า การปกครองของรัฐที่ดีนั้น รัฐจะต้องอบรมและส่งเสริมให้ประชาชนพลเมืองมีความรู้สึกรับผิดชอบด้วยตนเอง โดยเพ่งเล็งประโยชน์ร่วมกัน อันเป็นลักษณะของหิริอริยธนัง ซึ่งเป็นธรรมคุ้มครองโลกด้วยประการฉะนี้ จากหนังสือ ครองชีพ โดย พระสุมน อรุโณ ขออนุโมทนาต่อท่านทั้งหลายที่เข้ามารับฟัง ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ